ใช่ นี่คือไลฟ์แรกในประเทศไทยครับ ที่จะทดสอบความแรงของ ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ นั่นเอง ดังนั้นเครื่องนี้จบที่ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีนะครับ และ ซี พี ยู นั้นเป็นรุ่นพี่ของ ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ซึ่งตัวนี้คือ ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ในเทอร์โบนั่นเองครับ ครับ ใช่ครับ แรงแค่นี้แหละครับ ครับ ซี พี ยู ไอ ห้า ตัวนี้เป็น ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ นะ อ่ะ ให้ดูชัดๆ ชัดพอไหม ชัดอีก ชัดกว่านี้อีกได้ไหม สุดแล้วครับ นี่คือหน้าตาของ ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ครับ เฮ้ย สวยนะ สิบ core สิบหก thread Turbo สี่จุดหก การ์ดจอเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ฮะ Gigabyte GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวนี้เป็นตัว WindForce โอ ซี RAM แปด กิก ครับ ต่อมาฮะท่านผู้ชมครับ อ่ะ มา Call of เป็นยังไงฮะ อันนี้ Extreme ครับ Full เอช ดี ดี เอฟ Balance เปิด Frame Generation ครับ นี่คือสุด โอ้โห เสือฮะ Full เอช ดี สองร้อยยี่สิบ สองร้อย กว่าเฟรม โอปฏิโท ซี พี ยู กิน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เทอร์โบ สี่จุดศูนย์เก้าสาม นี่คือ สี่จุดหนึ่ง อคอนะ การ์ดจอ เก้าสิบเก้า ครับ โอ้โห หมามันตายยากจริงๆครับในขณะเดียวกัน Full เอช ดี เนี่ย อันเนี้ย สิบสี่ร้อย เอฟ ก็ สี่สิบ ห้าสิบ นั้นลองพิจารณาดูครับ ในประมาณนี้แหละ นี่คือผลลัพธ์ระหว่าง ไอ ห้า สอง ศูนย์ เอฟ กับ สิบสี่ร้อย เอฟ ครับ ต่อไป Marvel Spider-Man ทู เค ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Generation กราฟิกเป็น Very High ทุกอย่าง Ray Tracing ตัวนี้เป็น Very High ครับ อันนี้มันเหมือนมันต่อยกูฟรี ทำไมบอสมันเหมือนเก่งแล้วทำไมมันดูมันทำไมมันมึนจัง โอ้ย โอเค ขอโทษ ร้อยเท่าไหร่ครับ มึงช็อตช็อตเจอกูไป combo นี่ ปิด frame gen ให้ดูปั๊บ ปิด frame gen ก็เหลือประมาณแปดสิบเฟรมครับ โอ้แม่งมันว่ะ โอ้ย โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เจ็ดสิบหกเฟรม ไอ้ยักษ์ไอ้ Venom Punch ต่อมาถ้าเป็น Spider-Man Miles Morales เนี่ย frame rate เนี่ยจะค่อนข้างพอดีกันนะ ระหว่าง สิบสาม สี่ร้อย เอฟ กับ สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ เนี่ย percentage ซี พี ยู เท่ากันเลย FiveM FiveM เลยเหรอ ได้ครับ FiveM ทู เค ครับ กราฟิก ทู เค Render ทู เค on X ทู ปรับเหมือนเดิมหมดเลย Very high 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 โอเค ไป frame rate โอ้โห ตันว่ะ แถวบ้านเรียกตันนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม ตรงนี้ถือว่าตันละ คงไม่ต้องอธิบายเยอะ ซี พี ยู วิ่งน้อยจัด สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ การ์ดจอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ่ายรูปส่งให้แฟนเหรอครับ
อ๋อครับ
อ๋อ ครับ โทษทีครับ ดังนั้นอ่ะ frame rate อาจจะเห็นพอๆกันแต่ว่าเอ่อความ smooth ความลื่นหรือความนิ่งของเฟรมไอ้พวกเนี้ยหรือว่า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ เนี่ยได้เปรียบนะครับ แต่ว่าเทอร์โบมันเท่าเดิมอะดิ มา ทู เค คนเยอะด้วยรถเยอะด้วยฮะปึ๊บ เท่าไหร่ครับ เก้าสิบหก ร้อยหนึ่งตรงนี้ แล้วแต่จังหวะนะ อันนี้นี่ที่ Rebel นะ แปดสิบเก้า อันนี้ ทู เค นะครับ การ์ดจอรันไม่เต็มด้วยเรื่องปกตินะ โอ้ย อันเนี้ยจะสังเกตว่า frame rate เนี่ยแทบไม่ต่างกัน ซี พี ยู เสร็จน้อยกว่า อ่ะ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ ทู เค ปั๊บ เป็น ดี แอล เอส Balance นะครับ เปิด Frame Generation ครับ และแน่นอนครับ Ray Tracing สุดเหมือนเดิมนะครับ ปรับสุดอยู่แล้วนะ ทู เค กดไปเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย เฟรม ทู เค นะ นี่ย้ำอีกรอบนี่คือ ทู เค นะ แปดสิบห้า เก้าสิบ เฟรม ซี พี ยู รัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ เนี่ยใกล้กันจัดเลยนะ เจ็ดสิบห้า ร้อยเฟรมเนี่ย แปดสิบห้า ร้อยเฟรม ซี พี ยู เสร็จเท่ากันนะ เพราะว่า Legacy โอเค นี่เป็น ทู เค ครับ ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Gen ครับ Ultra High โอเค แปดสิบ เก้าสิบ แปดสิบเก้า แปดสิบแปด เก้าสิบเจ็ด ร้อยหนึ่งนี่คือ ทู เค ถ้าเราปิด Frame Generation นะครับ frame rate หล่นฮวบลงมาเลยครับ อยู่ที่ ห้าสิบ หกสิบ เฟรมตรงนี้นะครับ ห้าสิบ หกสิบ เฟรมตรงนี้ เจ็ดสิบ เฟรมก็ได้ คือที่ดู ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ เนี่ย อาจจะดูต่ำกว่าพวกคือ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เนี่ย อันนี้มันปรับ Ultra แต่อันนี้แค่ High ไง คือ เก้าสิบห้า ร้อยสิบ อันนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะ ต่อไปเกมอะไร ลาบัตโอเค นี่คือ Full เอช ดี ดี แอล เอส Balance ปรับภาพเป็น High โอเค ชัด โอ้โห กิน ซี พี ยู จะหายไปป่วง เห็นป่ะ ไอ ห้า วิ่งมาถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับ บอกแล้วถ้ามันเจอ ดูดิ นิ่งจัดเลยนะ ถือว่านิ่งนะ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม ซี พี ยู แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ พลังดิบ พลังดิบอยู่ที่ โอ้โห พลังดิบมันจะไม่ค่อยกิน ซี พี ยู นะ สังเกตดูนะ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้า เฟรม โอ้แรมกิน สิบห้าจุดสี่ นะ Full เอช ดี เนี่ย ปรับ High อันนี้จะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะ สังเกตไหมว่า frame rate เนี่ยแตกต่างถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรมนะท่านผู้ชมครับ Full เอช ดี ปรับ High ดี แอล เอส Balance Rating ที่เป็น High เนี่ย Red Dead Redemption ทู นะครับ ไป ทู เค Ultra ที่เหลือเป็น High นะ ดี แอล เอส Balance หนึ่งร้อย เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เฟรม อูภาพแม่งคมจัดเลยว่ะ หนึ่งร้อยสิบห้า เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมตรงนี้นะครับ เห็นปะเสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าเป็นพลังดิบครับ พลังดิบ ทู เค ครับ ถ้าเป็น ทู เค ครับ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ เฟรม แปดสิบห้า เฟรม ถ้าเป็น ทู เค นะ แปดสิบสอง เฟรม นะครับ Red Dead เนี่ยไม่ค่อยต่าง Red Dead จะเป็น ทู เค เห็นปะ frame rate แทบถ้าเท่ากันเลยเห็นปะเนี่ยถ้าเป็น สิบสอง สี่ร้อย เอฟ เนี่ยอันนี้คืออันนี้คือก้อนนี้คือ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นะคือเท่ากันเลยนะ ซี พี ยู ไอ ห้า ตัวนี้เป็น ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ นะอ่ะให้ดูชัดๆชัดพอไหมชัดอีกชัดกว่านี้อีกได้ไหมสุดแล้วครับนี่คือหน้าตาของ ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ครับเฮ้ยสวยนะสิบ core สิบหก thread Turbo สี่จุดหก เมนบอร์ดวันนี้ผมใช้ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค นะนี่คือเมนบอร์ด ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค แรมเหมือนเดิมครับ สิบหก กิก ภาษามาสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับจาก Kingston Fury การ์ดจอเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ฮะ Gigabyte GeForce rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวนี้เป็นตัว WindForce โอ ซี แรม แปด กิกครับ Power Supply ก็ขยับตามนะครับ เอฟ เอส พี ครับ Hydro Pro แปดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus บอลอันนี้ประกัน ห้า ปี Storage วางไว้ สองร้อยห้าสิบหก ครับ อัปเกรดเพิ่มเติมได้จาก Lexar X iHAVECPU เอ็น เอ็ม หกสองศูนย์ สองร้อยห้าสิบหก กิกผมมองว่าถ้าใครใช้ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ อยู่ไม่จำเป็นที่ต้องเอาก็ได้นะครับไม่จำเป็นประมาณนี้ครับจาก iHAVECPU ครับตอนนี้มีความสุขมากๆท่านผู้ชมครับ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับมีคำถามเพิ่มเติมก็ข้อความที่ Facebook Fanpage iHAVECPU ครับ ไลน์ ไอ ดี at iHAVECPU ครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU นะครับบ๊ายบายครับรักษาสุขภาพด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ